สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
ตอนนี้ก็มาอยู่กับบุญนำโชคและกับเซียนซองนะครับ
จ้า จ้า
มือเลขออกเลย
จ้า
อีกบ่กี่ชั่วโมงนี่เลขสิออกแล้ว
อีกบ่กี่ชั่วโมงแล้วจ้า
หลังจากไปตาม ตัวเลข ปู่วัดป่าอุดรมา
อ
บุญนำโชคืไปตามมามือเช้านี่ไล่สดในเบิง
ม จ้า จ้า
เป็นจังไดครับ FC มักบ่สำหรับตัวเลข ปู่วัดป่าอุดรนะครับ โอ้โหหลังจากไปตาม
จ้า
บ่ได้คุยกันเลยกับปู่ บ่ได้คุยเลย
<laughs> เห็นอยู่คลิปอยู่
สาย เข่ารั่วกันปึ๊บปับปึ๊บปับเลยบอก
จ้า จ้า
FC ว่า เอา
ฟังเอาโลดติ
ฟั งปู่เว้าคุยโทรศัพท์เลยเพราะว่าปู่เว้ามาทางโทรศัพท์เนี่ยก็คือเป็นโตเน้นแล้ว
จ้า จ้า
ก็ คงไม่ต้องถาม
แม่น
เพราะว่า เว้าปู่ฮัลโหล
จ้า
จดเด้อนั่นนี่
<laughs>
โตนั่นโตนี่ว่าไปก็ชัดเจนแล้วล่ะ
จ้า จ้า
คงไม่ต้องถามปู่ ก็
กะ
นั่นล่ะ
ไอตัวที่ปูเว้าดูๆหั่นล่ะเนาะในคลิปหั่นล่ะ
แมนแมนแมน
ก็คือตัวเน้นของปูแล้วจ้า
ครับ
FC ก็สิได้ยินกันอยู่
แมน
เว้า สามสายสี่สายห้าสายก็เว้าตัวเก่าเนาะ
แมน ตัวที่ปูมักมันว่า
<laughs> จ้า
อย่างบุ011นี่ล่ะ
จ้าจ้าแม่น
011กับ 077นี่ล่ะ
จ้า
เท่าที่จำได้เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิมาเว้าเรื่องตัวเลข ของ พี่สาวท่านหนึ่งก็คือื
อ ม
เลขลึกลับวงใน
จ้า
เลขลึกลับวงในหลังจาก โทรถามพี่ไปแล้ว
จ้า
วังใดนี่ล่ะสดๆร้อนๆ
จ้า
โทรถามแล้ว พี่เพิ่นก็เลยบอก มื้อนี้ มั่นใจอยู่
อืมให้มาหน่อยพ่อมื้อนี้
ให้มาหน่อยมื้อนี้ให้มาหน่อย
พี่ฟันให้เลยนะว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
แมน เม็ดเดียว
จ้า
คู่เดียวหางเดียวไม่ต้องกลับ
อืม จ้า
นะครับไม่ต้องกลับ
อุ
นะครั้บ
ยย้ำมาพร้อมบ่ว่าไม่ต้องกลับพร้อมบ่
แมนแมน ปกติเพิ่นบ่ให้3ตัวมามื้อนี้ก็ได้มา
มื้อนี้พิเศษตัวสั่น
แมนให้เลข3ตัวมา
จ้า
เอาเดี๋ยวสิมาเว้าให้ FC ฟัง
จ้า
โชว์รถนะ
มา
นี่แหละครับ FC ครับ
จ้า
เลขลึกลับวงใน พี่สาวแสนดีของผม
คือมักแท้เนาะตัวสามตัวนี่เนาะ
วิ่งไปที่3นะวิ่งไปที่ 3จับคู่มา73จับคู่มา73ด้วยครับ
จ้า
FC ครับคุณพ่อคุณแม่
จ้า
ไม่ต้องกลับประสัน
อืมตัวนี้
73นี่ไม่ต้องกลับ
ปาด
3ตัวให้มากคือ873
จ้า
873กันไว้จักหน่อย83
อ๋อก็อยู่ในเลขสามตัวนี้คือเก่าล่ะติ
แม่น
จ้าแต่เพิ่นเน้นไปที่73แห้งคักมั่นใจคัก
ถูกต้อง
สำหรับเพิ่นนะสำหรับพี่สาวเนาะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นส่งมั่นใจแล้วก็ เว้าบ่โดนปล่อยคือปล่อยเลยว่าซั่นแล้วว่าเอาตัวนี้ตัวเดียวโลดว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
แมน ฟันเลยฟันเลยตัวนี้เลย73
จ้า
เอาแคปหน้าจอไว้ครับคุณพ่อคุณแม่
จ้า หน่อยอีหลี
น้อยอยู่มื้อนี่ ปกติเลขพี่สาวเพิ่นนี่จะมีตัวเน้น หางหนึ่งแม่นบ่ พอตัวเน้นปั๊บ จะเป็นเลขจับคู่มา
อืม
ประมาณ3หาง
จ้ะ
นั่นล่ะแต่มื้อนี้น้อย
อืม
พี่เพิ่นฟันให้ จริงๆตัววิ่งนี่พี่เพิ่นบอกว่า วิ่ง3ชอบ3กับ7นั่นแหละไป
จ้ะจ้ะ
ชอบ3กับ7แต่ ดูแล้วว่าคิดแล้วว่า3น่าจะมากกว่า
อืม
นะครับก็เลย
จ้ะ ก็เลยให้วิ่งสาม
แมนแล้วก็จับคู่มาเอามาน้ำกันนั่นละ
จ้ะ
73จริงๆเลขตัวนี้นะมักตะต้นแล้วที่บุญนำโชค
แม่นแม่นได้ยินบุญนำโชคเว้าอยู่
แล้วก็บ่น่าเชื่อว่ามันสิมาตรงหลายๆสำนัก
หลาย ไอ้ที่นำเสนอไปเมื่อเช้าที่ว่าไอ้หาสำนักนั่นบ่แม่นมี73เบิดทุกคนแม่นบ่
มี 73เกือบหมดทุกคนเหลือแค่5สำนักนั้นไม่มี73แค่
เกือบ
เซียนอาหลง
อืมอืมแต่ว่าอารมณ์มาแปลกกว่าหมู่อยู่เว้าแล้วก็ได้เนาะ
นะครับผม ถามว่ามาแปลกบัดนี้ในส่วนเลขของอาหลงนี่งามดิ
จ้ะ
41 46 47หยังก็ว่าไปนั่นล่ะ 48หยังของเพิ่นน่ะ
จ้ะจ้ะ
งาม
จ้ะ
ในใจคิดว่าเพิ่นปล่อยเลขแปลกดีเพิ่นปล่อยเลข
จ้ะ
บ่คือผู้อื่นดี
แม่นแม่นงวดนี้สังเกตเบิ่งอยู่
นี่ล่ะคือจุดของเพิ่นเลย
จ้ะสังเกตว่าอันละหาสำนักที่เบิ่งมื้อเช้านี่เนาะเบิ่งบุญนำโชคนำเสนอไปมื้อเช้านี่ น่าสนใจทุกสำนักนะแต่ว่าเบิ่ง เอิ้นหยังอ่ะมีอารมณ์
ครับ
แปลกแปลกๆกว่าหมู่นิดนึงจ้ะสำหรับ
ครับ
เลขหาสำนักที่คัดมาให้มื้อเช้านี้
แม่น เทิงมื้อวานนี่เลขลาวเล่า
จ้ะ
มานำกันดีปานนั้นตัววิ่งตัวรูดเล่า
โตวิ่งติ
59 จับคู่กันก็มาตรงๆเลย 59เลขหนา12
จ้ะ จ้ะ
1259มาครบไม่ต้องกลับ
โอ้ ย
มาครบบ่ต้องกลับเลย
ตายแล้วมันเออารมณ์สิทำงานหนักที่บ้านต่อไปนี่
แม่นอาหลงนี่ ยังคิดอยู่ดิอุ้ยเล่าไปอยู่ใส่มาเล่าคือหกกะสีมาเด้ นาสีมาตะโดดแล้วอาหลง
นี่ถ้าเลขถ้ารัฐบาลไทยเขางวดนี้มื้อนี้อีกนี่โอ้ย
โอ้ยเล่านี่ดังยี่หลีบอกเลยล่ะ
จ้า จ้า
กระแสนี่มา เอาง่ายๆว่า กระแสแรงมันสึนามิ
<laughs> อันนั้นเลยเหรอ
แม่น คันเลขอาหลงเขานะแต่คันเลขอาหลงบ่มา
จ้า
เลขเล่าเพิ่นเด้อ
เลขเล่าเลขเล่านี่บ่ควรพลาดสำหรับอาลง
เลขเล่าวันพุธเนาะ
จ้า
เอา
เอา
บาดนี้มาเว้าเรื่องเลขลึกลับคือเก่า
จ้าจ้า
เซียนซองมักบ่นี่ ดีเพิ่นให้มาเนี่ย
เออซื่อหนูเห็นหนูได้ยินสัมภาษณ์แล้วหนูฟังมื้อเช้านี่หนูมักสามตัวนี่เลยล่ะเลขสามตัวเพิ่นนี่
เนี่ย
แม่นเพราะว่า หลังถ่ายคลิปไอ้ใบไม้เมื่อวานนี่แหม หนูไปแอบจอเบิ่งอีกหลังจากจบคลิปไปแล้วแล้วหนูก็ไปเอ้าซ่อมมีตัวอื่นบ่มีใบอื่นมีตัวอื่นบ่
อืม
หนูไปเห็นอีกใบอื่นเป็นแบบเงาๆนะที่เราเคยเห็นนะมันเป็นเงาใบเลยน่ะแหม
อืม ครับ
เมื่อมันไปเห็นอัน อิหยังวะ837บ่คือ873อิหยังสักอย่างเนี่ยแต่ว่าเป็นสามตัวนี่ล่ะหนูจำบ่ได้ว่าหนูเห็นตัวใดก่อน
อืม
แต่เบิ่งแล้วมันสิเป็น83แล้วคือจังแบบว่ามี7ทางหลังอีก
โอ้
ตรงกันเป๊ะเลยก็เลยมักแฮงเอาคือมาตรงกันแท้ว่าซั่น
อืม น่าสนใจ
จ้า แต่ว่าบุญนำโชคนี่มัก73แฮงงวด
มักมาตลอดแล้ว
<laughs>
ไอ้ขนาดไป วัดปูดอนน่ะ
จ้า
ยังเชียร์ FC อยู่เนาะว่า
เอ่อ
เลขสามตัวนี่ให้เอาศูนย์ใส่
จ้า
ให้เอาศูนย์ใส่ให้เป็น073
จ้า
703 307ไปจังซี่ละนี่มักจังซี่
จ้า จ้า เพราะว่าอันเลขเพิ่นก็มี30นำเนาะที่เพิ่นเน้นให้อยู่เด้ ในใบแบบสุดท้ายที่เน้นแล้วนะของวัดป่าอุดรเมื่อเช้าหนูเบิ่งนะ
แมนแมน
มี 30แต่ว่าบุญนำโชคคันมัก7 73ก็เลยว่าเอ้ามันสิบ่เป็น730บ่ว่าซั่นบุญนำโชคว่า
แมน แมน งวดนี้มักศูนย์เพราะว่า บ่รู้เด้อในใจลึกๆถึงเลขอื่นสิดังเด้อบ่ว่าสิเป็นเลข5เลข7 เลข8นี่เลข5นี่ดังมารุนแรงตอนนี้
จ้า จ้าแม่นแม่น
สายวิ่งสายรูดเลข5ดังมาแฮง
จ้า
แต่ในลึกๆนี่ว่าศูนย์มา
จ้า
บุญนำโชคว่าศูนย์มาเพราะว่าหยังแต่จังที่บอกนั่นล่ะ เดือนใดขั้นเป็นการสูญเสียอีหยังหลายๆนะ
อืมแม่นแม่นอย่าลืมเด้อนี่
เลขศูนย์มา
จ้า
บางนึงก็ โอ้มีแต่เรื่องบ่ดีเนาะ
จ้า
เรื่องสูญเสียทั้งนั้นเลยเบิดเดือนนี้ล่ะ
จ้า
ตั้งแต่มานี่ มีแต่การสูญเสีย เหตุการณ์นั่นเหตุการณ์นี่ ก็เลยคิดว่า ศูนย์สิมา
จ้า จากที่ สถิติได้หลายปีหลายๆเดือนที่เราเก็บมาเนาะถ้าเกิดว่าเดือนใด
ครับ
มีการสูญเสียใหญ่ๆจั่งซี้
ครับ
หวยรัฐบาลจะมีศูนย์มาด้วย
จะมีศูนย์มา
ค่ะ บุญนำโชคก็เลยค่อนข้างที่สิมีตัวใดก็ต้องจับศูนย์ใส่แน่ล่ะ
ครับ
อืม
ก็มักของน้องภูมินำ07เด้
เออแม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
07 น้องภูมิหยิบให้
แม่นแล้วล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะคลิปถัดไปนี่
สิสรุปเลขน้องภูมิให้เบิ่ง
แม่นจ้ะเพราะว่า FC ก็ยังมีคนยังเรียกร้องยังตามอยู่ยังอยากเบิ่งอยู่เพื่อแบบมีโชคมีโชคนำน้องจ้ะ
ครับ สรุปอีกเทียนึงเนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับเลขลึกลับวงในนะครับคุณพ่อคุณแม่ วิ่งไปที่3นะครับเด่น3ลูด3นะครับ
จ้า
จับคู่มากก็คือ7 3 ไม่ต้องกลับนะครับ
จ้า เน้นเลย
ให้ 3ตัวมากก็คือ8 7 3กันไว้เนี่ยจักน้อยก็คือ8 3กับ
จ้า
FC ครับ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ้งก็ได้ครับ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ้งก็ได้หลังเลขออก
ในกระถางนี้มีเลขอยู่3ตัวหนึ่งเนาะทั้งเบิดที่มันให้มานี่มี8มี7มี3ซ้ำนี่เลย
ใช่มีแค่นี้เลย
หน่อยหน่อยเลยล่ะ
ปล่อย คุยกันแล้ววันนั้นก็ยังบอกวิพี่งวดนี้คือปล่อยเลขแปลกๆคือปล่อยเลขหน่อยแท้
จ้า
พี่เพิ่นก็บอกว่าจักงวดนี้ได้มาทำนี่
อื
ว่าแม่นสิเข้าบ่ว่าซั่น
ม จ้าแล้วมั่นใจแห้งพร้อม
ก็คืออยู่ดีว่าซั่นแม่น
จ้าส่งมันใจแห้งนะ
ใช่ใช่
ถึงขนาดวงไว้อีกไม่ต้องกลับว่าซั่นเด้ <laughs> โอ้ย
แม่น เอาเนาะ
จ้า
ก็ชัดเจนนะครับสำหรับตัวเลขลึกลับวงใน
จ้า
นะครับประจำงวดวันที่16สิงหาคม2565ก็คือมื้อนี้
จ้า
เดี๋ยว 3:30 4 โมงเนี่ย รู้เรื่องกันแล้ว
รู้เรื่องเลย
ว่าสิมูหรือจ้าสิเป็นตัวใดนะครับ
<laughs> จ้า
คุณพ่อคุณแม่ที่ยังบ่ได้จับไว้ที่ยังบ่ได้หาไว้ก็ลองเบิง
จ้า
พิจารณาเบิง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับผม
จ้า
จากบุญนำโชคก็หายเป็นแนวทาง
แมนจ้า
ทุกคลิปนั่นแหละหายเป็นแนวทางบ่ได้หมายความว่าตัวเลขมันจะออกเทิงเบิดนะครับ
จ้า
เนาะ
จ้า
เอา
เอา
ก็
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับผม
จ้า
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านครับที่รับชมรับเบิ่งจนจบ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ